สวัสดีค่ะ วันนี้ Miss Indy Asia จะพามาทำแกงเห็ดค่ะ ไปดูส่วนผสมของเราเลยนะคะ ส่วนของเขาจะมีเห็ดนะคะ เห็ดฟาง เห็ดหอมนะคะ เห็ด แล้วก็นี่จะเป็นเห็ด เห็ดปวกจีนค่ะ เห็ดปวกจีน บวบ ตะไคร้ กระเทียม พริก หอม ส่วนนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ ผักอีตู่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วก็จะเป็นใบย่านางนะคะ น้ำใบย่านางเราคั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการโขลกหอม แล้วก็พริก กระเทียมค่ะ โขลกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกระเทียมหอมกันเลยนะคะโขลกให้ละเอียดค่ะ ค่ะ เราก็ตำละเอียดแล้วนะคะ ละเอียดใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ มาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ เราจะใส่ใบน้ำย่านางของเรานะคะ น้ำใบย่านางที่เราคั้นไว้แล้วเพื่อสุขภาพ นี่นะคะ น้ำใบย่านางค่ะใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ น้ำใบย่านางค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำใบย่านางของเราร้อนขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกกระเทียม หัวหอมที่เราตำไว้นะคะ ค่ะ น้ำใบย่านางของเราเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะใส่ตะไคร้ค่ะ ใส่เห็ดปวกจีนของเราลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยเห็ดสามชนิดของเรานะคะ เห็ดหอม ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เห็ดสุกนิดนึงก่อนนะคะ ใส่บวบของเราลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าแซ่บนัวของเราลงไปสักสามช้อนใหญ่ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำปลาสักหนึ่ง หนึ่งช้อน คนค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงนัวของเรานะคะ ผงนัวใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ผงนัวของเราลงไปค่ะ คนให้เข้าเครื่องค่ะ แกงเห็ดของเราจะได้อร่อยอร่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รอให้มันสุกก่อนแล้วเราค่อยใส่ผักนะคะ ผักหอมกับใบแมงลักขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวรอให้เห็ดกับบวบสุกก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติจะแซ่บนัวขนาดไหนนะคะอืม ยามียามีค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ต้นหอมกับใบแมงลักเลยค่ะ กลิ่นใบแมงลักหอมมาก ต้นหอมใบแมงลักค่ะ หอมใบแมงลักมากเลยค่ะ แกงเห็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากกดติดตาม Miss Indy Asia ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชม See you next video. Thanks for watching ค่ะ For you. แกงเห็ดค่ะ for everyone.